พักสักหน่อยไหม
จงคืนสู่ความว่างเปล่า จงคืนสู่ความว่างเปล่า
หน่อยไหม
จงคืนสู่ความว่างเปล่า
หน่อยไหม
จงคืนสู่ความว่างเปล่า
ไหนว่าจะช่วยเหลือจากความอดอยากไง ทำไมถึงได้ ทำกับคณะอัศวินกะละนมัก
พูดอะไรโง่ๆแบบนั้นน่ะ พวกเจ้าถูกช่วย จากการข่มเหงของคณะอัศวินกรานมักไม่ใช่หรือไง
ข้า ไม่ได้อยาก
ถ้าไม่อยากให้ข้าทำลายแป้งของเจ้าอีกตัว ก็หลีกไป
อยู่ห่างคุกกี้ตัวนั้นไว้
ใครกันเนี่ย ตัวเอกตัวจริงมักจะมาตอนสุดท้ายอย่างที่เขาว่ากันจริงๆเลยเหรอ
จะว่าช้าก็ช้าเกินไปแล้วล่ะ
มีคุกกี้ที่ได้รู้ซึ้งถึงความว่างเปล่าของชีวิตอีกตัวแล้วสินะ
เพราะตอนนี้ ไม่มีสมาชิกคณะอัศวินมากมาย ที่คอยติดตามท่านแล้วนะสิ
ความผิดพลาดในการติดตามเจ้ามันใหญ่หลวงถึงขนาดที่ต้องแลกด้วยชีวิต ช่างโง่เขลาจริงๆที่ไม่สามารถรู้ได้เร็วกว่านี้ว่าชีวิตทั้งปวงนั้นไร้ความหมาย
งั้นข้าก็จะฝังเหล่าคุกกี้ในดินแดนทั้งหมดนี่เอง เหล่าคุกกี้ที่ถูกทอดทิ้งกลายเป็นสมาชิกคณะอัศวิน แล้วคณะอัศวินก็ช่วยปกป้องเหล่าคุกกี้ที่ถูกทอดทิ้งเอาไว้ ไหนตอบข้ามาสิว่า ทำไมพวกเจ้าถึงทอดทิ้งพวกเขาได้ลง
พวกเราทำอะไรไม่ได้เลย พวกเราจำเป็นต้องทำ เพื่อความอยู่รอด ถ้าเจ้า เป็นอย่างพวกเรา ไม่สิ ถ้าพวกเรา มีพลังเหมือนพวกเจ้าแล้วก็ เป็นเพราะพวกเจ้าไม่ใช่เหรอ ถ้าพวกเจ้าไม่ตั้งตัว เป็นศัตรูกับเหล่าคุกกี้
นั่นคือคำตอบของพวกเจ้าสินะ ที่ผ่านมา คณะอัศวินกาลนามักสู้ด้วยการเดิมพันทั้งชีวิตเพื่อพวกเจ้า ที่ตอบออกมาแบบนั้นงั้นเหรอ ตลอดเวลาอันยาวนานเหลือขนานับ ข้าสู้เพื่อพวกเจ้าที่ตอบออกมาแบบนั้นงั้นเหรอ
สั่งเสียไว้แค่นั้นแหละ ข้าจะทำให้คุกกี้ทุกตัวที่อยู่ที่นี่ ได้ไว้อาลัยเจ้าเดี๋ยวนี้ล่ะ
ผิดแล้ว มีเพียงข้าต่างหากที่จะได้ไว้อาลัยให้พวกเจ้า
ข้าได้สาบานต่อหน้าทะเลสาบกาลานามัก แม้เหล่าคุกกี้ที่อยู่ที่นี่จะไม่ได้รับการเรียกขานจากใคร และไม่สามารถเข้ากับฝ่ายไหนได้ ตั้งแต่วันนี้ที่ได้ปฏิญาณไว้ ข้าจะก้าวต่อไปด้วยร่างกายและเจตจำนงอันเป็นหนึ่งเดียว จงมองตาเหล่าผู้ที่อยู่ต่ำที่สุด จงจดจำบรรดาผู้ที่ทุกข์ยากมากที่สุด
ท่านหัวหน้า ในที่สุดข้าก็ได้เป็นสมาชิกคณะอัศวินกาลนามักอันสง่าผ่าเผยแล้ว
ผู้ที่มาสอบเป็นครั้งที่3แล้วก็เอาแต่โม้อย่างเจ้าเนี่ยนะ
ดูเหมือนว่า จะมาถึง ช้าไปนะ
ถ้าคุกกี้ทั้งหมดเกิดมาด้วยพลังแบบเดียวกันก็คงจะ ไม่มีแม้กระทั่งเสียงของเทพ หรือเสียงสะท้อนของแยมจิตวิญญาณ คุณค่าแห่งบรรพกาลช่วยอะไรเหล่าคุกกี้ไม่ได้เลย
ข้ายินดีที่จะใช้พลังแห่งเวทมนต์เพื่อร่วมเจตจำนงกับเจ้า
สิ่งที่จำเป็นสำหรับเหล่าคุกกี้
การที่ชื่อของที่นี่เปลี่ยนไป
ก็เป็นเพราะหลงเหลือเพียงความเงียบงันจากหายนะสินะ
เลือดเย็นเหรอ ช่างเป็นคำชมที่เจ๋งจริงๆเลย
แสง หายไปแล้ว ดูเหมือนว่าความทรงจำจากพลังแห่งผู้พิทักษ์ที่ท่านราชาพูดหลงเหลือไว้จะมีเพียงเท่านี้
คณะอัศวินกาลานามัก ไม่ได้ถูกคุกกี้ไซเลนซอลทำลาย
การตายของเหล่าสมาชิกคณะอัศวินกาลนามัก ได้ทำให้ผู้นั้นสิ้นหวังและเสื่อมโทรมสินะ
แต่ถ้าเรื่องนี้เป็นความจริงแล้วก็ ทำไมถึงได้จงใจปล่อยข้อมูลที่ผิดเพี้ยนแล้วก็พยายามจะซ่อนความจริงนี้ไว้ล่ะ
พลังแห่งผู้พิทักษ์ แสดงให้เห็นแค่การเสื่อมโทรมและความสิ้นหวังของคุกกี้ไซเลนซอล ดูเหมือนว่า จะมีความจริงที่คุกกี้ไซเลนซอลต้องการปิดบังอยู่อีกต่างหากสินะ เอาวิญญาณกำลังกลัว
มีบางสิ่งที่น่าหวาดกลัว กำลังใกล้เข้ามา
นี่มัน
ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ทั้งวิญญาณและคุกกี้ นั่นมัน ความพยาบาทที่คุกกี้ไซเลนซอลหลงเหลือไว้ ความแค้นและความสิ้นหวังที่ยังคงอยู่ได้กลายเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา
แรงกดดันอันรุนแรงราวกับถูกกดทับแป้ง ขนาดความพยาบาทที่เกิดขึ้นจากความทรงจำและความรู้สึกจากอดีตยังทรงพลังขนาดนี้ เหล่าบีสครอบครองพลังแบบไหนอยู่กันแน่นะ
พวกเขาเป็นผู้ที่ทำให้โลกปกคลุมไปด้วยความชั่วร้าย ยังไงก็ต้องรู้ให้ได้ ว่าผู้นั้นต้องการจะซ่อนความจริงอะไรไว้เบื้องหลังความแค้นและความสิ้นหวังที่ทำให้ตัวเองเสื่อมโทรมกันแน่ พักสักหน่อยไหม
จงคืนสู่ความว่างเปล่า จงคืนสู่ความว่างเปล่า
พักสักหน่อยไหม
จงคืนสู่ความว่างเปล่า จงคืนสู่ความว่างเปล่า จงคืนสู่ความว่างเปล่า
พักสักหน่อยไหม
หยุดเคลื่อนไหวแล้ว
รู้สึกว่าจิตวิญญาณจะแหลกสลายทุกครั้ง ที่ได้ยินเสียงโอดครวญของความพยาบาทเลยล่ะ
ตอนที่ความมุ่งมั่นที่ปรารถนาอย่างใจจริงมานานแสนนานพังทลายลง จิตวิญญาณและความศรัทธาของผู้นั้นก็คงจะแหลกเป็นสิ่งเสี่ยงตามไปด้วย
คุกกี้เซนลิลลี่ หยุดก่อน
ห้ามเข้าไปใกล้ความพยาบาทนะ
ข้าไม่กลัวหรอก คำตอบที่ข้าตามหาอยู่นี่แล้ว
เจ้ายังจะออกมาต้อนรับผู้ที่ปกคลุมไปด้วยผงและแยมของเหล่าคุกกี้ทั้งตัวแบบนี้งั้นเหรอ
โปรดอภัยด้วย ข้าได้เห็นเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้น ในแดนแห่งความแห้งแล้ง ผ่านต้นแห่งผู้พิทักษ์แล้ว
จงจบชีวิตผู้สูญเสียคุณค่าแห่งความสามัคคีอย่างข้า ด้วยมือของเจ้าเถอะ
พูดอะไรกันนะ
ผู้ที่จมสู่ความเงียบงันอย่างข้า ไม่สามารถที่จะร่วมเจตจำนงอันสูงส่งกับเจ้าได้อีกแล้ว เจ้าจะต้องกำจัดความด่างพร้อยในเส้นทางอันสูงส่ง เพื่อเหล่าคุกกี้ทั้งปวง
แต่ก่อนหน้านั้น มีสิ่งที่เจ้าจะต้องตรวจสอบดูก่อน ดูเหมือนว่าต้นแห่งผู้พิทักษ์ที่เจ้าใช้พลังของตัวเองบำรุง จะตามหาคุณค่าที่ถ่ายทอดมาจากบรรพกาลเจอทั้งหมดแล้ว
เรื่องนั้นมันไร้ความหมายสำหรับผู้ที่ฝ่าฝืนคุณค่านั้นอย่างข้าแล้วล่ะ
เจ้าไม่ใช่ผู้เดียว ที่ฝ่าฝืนคุณค่านั้นหรอก การที่ข่าวคราวและคุณค่าต่างๆที่เหล่าตัวแทนแห่งเทพสืบทอดมานั้นขาดหายไป การที่เจ้าไม่สามารถสัมผัสได้ถึงเสียงสะท้อนจากแยมจิตวิญญาณของพวกเขา ก็เป็นเพราะพวกเขาได้ฝ่าฝืนคุณค่าแห่งความรู้ เจตจำนง ความสุข และประวัติศาสตร์ ด้วยตัวของพวกเขาเองยังไงล่ะ
นี่คือวินาทีแห่งการทำลายล้าง ทำให้ข้ารู้สึกสนุกขึ้นมาหน่อยสิ
ทำลายพวกอ่อนแออย่างไร้เมตตาให้หมด นี่คือสิ่งที่เจ้าแห่งการทำลายล้างต้องการ
ความปรารถนาของใครต่อใคร เริ่มวุ่นวายอีกแล้วสินะ จงตื่นรู้ซะ ว่าสิ่งใดคือสิ่งที่สำคัญสำหรับเจ้าจริงๆ
อยากรู้สึกสบายใจขึ้นไหม งั้นก็แค่ยอมรับว่าทุกสิ่งเปล่าประโยชน์
สวรรค์น้ำตาล ยินดีต้อนรับทั้งหมดเสมอ เดี๋ยวข้าจะช่วยทำให้เป็นคุกกี้ที่มีความสุขตลอดไปเอง
แค่ดูสิ่งที่เจ้าอยากจะดูก็พอ นั่นแหละคือความเฉื่อยชา ซึ่งเป็นความสุขที่แท้จริงยังไงล่ะ
คุกกี้น้อยทั้งหลายจงฟังทางนี้
วันนี้แขกสุดพิเศษจะมาเล่าตำนานให้พวกเราฟังด้วยละ
ต้อนรับข้าที่เป็นแค่นักเล่าเรื่องที่ร่อนเร่ไปทั่วทวีปกันแบบนี้ทำเอาข้าวางตัวไม่ถูกเลยนั่นเนี่ย มีเรื่องเล่าขานสืบต่อกันมาว่า ในโลกนี้มีคุณค่าอันสูงส่งอยู่
ไม่ช่วยคุกกี้อย่างพวกเราตั้งแต่แรกยังจะดีสักกว่า แบบนี้มันแย่กว่าพวกคุกกี้ที่มองข้ามพวกเราอีกไม่ใช่เหรอ
เป็นไปได้ไง
ความอิจฉาอันไร้ที่ไปที่มาและความเชื่อมั่นถูกตอบแทนด้วยความว่างเปล่า
ข้าเกือบจะโดนพวกคุกกี้แข็งแกร่งแย่งของสำคัญชิ้นน้อยๆของข้าไปซะแล้ว
คณะอัศวินกาลนามักทำให้เกิดความยุติธรรมขึ้นในทันทีเลย
เมื่อความเท็จยื่นมือเข้าช่วยเหลือมือแห่งความยุติธรรมที่ต้องการชัยชนะ
มาเอาธัญพืชจากดินแดนของผู้อื่นงั้นเหรอ
ได้โปรด อย่างน้อยก็อย่าทำอะไรแป้งข้าเลยนะ มีเหล่าคุกกี้ป่วยที่แป้งยังโตไม่ได้กำลังรอข้าอยู่
การทำลายล้าง ก็ได้ทำลายความหมกมุ่นในศีลธรรมอันสมบูรณ์ไร้ที่ติ
หาฐานที่มั่นของคณะอัศวิน ในแดนแห่งความแห้งแล้งที่กว้างใหญ่แบบนี้เจอได้ยังไงกันนะ
อย่าเพิ่งเครียดเกินไปจะดีกว่า
แล้วความเฉื่อยชา ก็ช่วยให้คุกกี้ทั้งหลายได้หลีกหนีจากความจริงอันน่าเจ็บปวด ไม่ต้องคิดให้ปวดหัวหรอก ที่จริงมันก็คล้ายๆเรื่องไก่กับไข่นั่นแหละ ไก่ออกไข่ แล้วไก่ก็เกิดจากไข่อีกที บางทีความเฉื่อยชาก็ทำให้เกิดความเท็จ การทำลายล้างก็ทำให้เกิดความว่างเปล่า แล้วบางทีความเฉื่อยชา ก็เกิดจากความว่างเปล่า การทำลายล้างก็เกิดจากความเท็จ แล้วบางทีท่ามกลางคุณค่าอันสูงส่งทั้งหลายนั้น ก็อาจจะเกิดการตื่นรู้ครั้งใหม่ขึ้นก็ได้ <laughs> นี่ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับโชคชะตาที่เกี่ยวข้องกับกงจักรที่หมุนเป็นทอดๆอย่างไม่มีวันหยุดชั่วนิรันดร์ยังไงล่ะ เป็นไง สนุกไหม
สิ่งที่นำพาโลกไปสู่ความโกลาหล ก็คือเหล่าตัวแทนแห่งเทพผู้ซึ่งเสื่อมโทรม และหลงลืมคุณค่าแห่งบรรพกาล
มันเป็นสิ่งที่หลบซ่อนสายตาของเจ้า อยู่เบื้องหลังคุณค่าแห่งความเท็จ ความว่างเปล่า ความเฉื่อยชา และการทำลายล้าง
<laughs> ความศรัทธาแรงกล้าที่มีมาอย่างช้านานได้กลายเป็นความเท็จ ภาระหน้าที่ที่ได้รับในฐานะตัวแทนแห่งเทพ ได้จบลงอย่างว่างเปล่าสินะ ความเฉื่อยชาที่ไม่ได้มีไว้เพื่อโลกคุกกี้อีกต่อไป และเหล่าผู้ที่มัวหมอง ซึ่งเรียกหาแต่การทำลายล้าง พวกเจ้าไม่มีค่าพอที่จะเรียกตัวเองว่าตัวแทนแห่งเทพ เจ้าพวกปีศาจที่คุกคามโลกด้วยความชั่วร้าย เจ้าพวกบิส ข้าจะฉีกแป้งของพวกเจ้าให้เป็นชิ้นๆเอง แยมของพวกเจ้าจะหลั่งไหลไปทั่ว เท่ากับหยาดน้ำตาที่พวกเจ้าทำให้ไหลลงยังดินแดนแห่งนี้
ใจเย็นก่อนเถอะ เจ้าจะพังทลายไปทั้งอย่างนี้ไม่ได้นะ ถึงจะต้องใช้เวลา แต่มันจะต้องมีวิธีที่จะทำให้โลกคุกกี้ กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้แน่ๆ
การทำให้โลกคุกกี้กลับมาเป็นเหมือนเดิม มันก็ง่ายนิดเดียวไม่ใช่เหรอ ไม่มีทางอื่น นอกจากทำให้พวกปีศาจผู้เสื่อมโทรมหลับไหล ข้าอยากจะขอให้เจ้าช่วยเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อความปรารถนาสุดท้ายของข้า ที่ต้องการจะแก้ไขโลกที่ด่างพร้อยด้วยมือนี้ เจ้าจงใช้เวทผนึกสำหรับของหวานที่ล้มเหลว
เจ้าคิดจะแตะต้องแม้กระทั่งเวทก่อนการ ของเหล่าแม่มดงั้นเหรอ
เหล่าแม่มดดั้งเดิมที่สร้างดินแดนแห่งนี้ขึ้นมา และเหล่าแม่มดทั้งปวง ที่สร้างคุกกี้มากมายขึ้นมาตามเจตนารมณ์นั้น นานมาแล้วที่จู่ๆพวกเขาก็หายตัวไป และไม่ตอบรับเสียงเรียกของพวกเราอีก บางที พวกเขาอาจจะทอดทิ้งพวกเราไปแล้วก็ได้
ว่ามันสาหัสสากรรจ์แค่ไหน แต่เหล่าเทพได้ปกปิดเวทก่อนการเอาไว้ จนข้าไม่ได้รับการถ่ายทอดอะไรมาเลย แค่เพียงพลังของข้าในตอนนี้ ก็คงไม่สามารถรั้งเหล่าตัวแทนแห่งเทพที่เสื่อมโทรมได้
แยมจิตวิญญาณนั้นดึงดูดกันและกัน ข้ากับแยมจิตวิญญาณ จะทำหน้าที่เป็นตัวกลางให้เอง หากพลังอันยิ่งใหญ่ที่พวกเรามี ไปทำลายความเป็นไปได้ของเหล่าคุกกี้แล้วก็ ข้าจะผนึกพลังนั้นด้วยมือของข้าเอง
เจ้าต้องการอย่างนั้นจริงๆเหรอ ถ้าทำแบบนั้น เจ้าเองก็จะ
ถ้ากลัว ข้าคงไม่เริ่มตั้งแต่แรกแล้วล่ะ
ฮะ
ข้าจะต้องทำให้สำเร็จ เพราะพลังอันมหาศาลนี้มีไว้เพื่อสิ่งนั้น
แต่ เจ้า สิ่งที่เจ้าต้องการมอบให้เหล่าคุกกี้จริงๆนะ
มันคงเป็นสิ่งที่ข้าไม่สามารถมอบให้ได้แล้วล่ะ เพราะข้าได้เชือดเฉือน และทำให้อุดมคติที่สามารถเอื้อมถึงได้ในไม่ช้า ต้องแปดเปื้อนยังไงล่ะ
แต่จะไม่มีใคร ได้รู้ความทุกข์ทรมานของเจ้าเลยนะ
มันน่าอับอายจนควรจะถูกปกปิดไปตลอดกาลด้วยซ้ำ เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นต่อจากนี้ จะต้องไม่ใช่ฝีมือของข้าหรือเจ้า แต่มันจะต้องเป็นการกระทำของเหล่าแม่มด เพราะจะไม่มีคุกกี้ตัวใดที่กล้าขุดคุยและเปิดโปงการพิพากษาแห่งเทพยังไงล่ะ
ข้าจะไม่มีวันลืมเจตจำนง ในการทำเพื่อเหล่าคุกกี้ของเจ้า เริ่มร่ายเวทกันเถอะ พิทักษ์ตอบรับเสียงเรียกของพวกเรา วงแหวนเวทจะแผ่ขยายออกมา
จากนี้ ต้นแห่งผู้พิทักษ์ก็จะถูกเรียกว่าต้นแห่งผนึกสินะ ข้าจะเริ่มร่ายเวทเอง ต้นแห่งผนึกเอ๋ย จงรับแป้งของข้าไว้ใต้รากด้วยใจยินดี
ต้นแห่งผนึกเอ๋ย จงมีชัยเหนือคุณค่าแห่งผู้เสื่อมโทรม และผนึกมันไว้ในร่างของเจ้า ต้นแห่งผนึกเอ๋ย จงชะล้างเหล่าคุณค่าอันชั่วร้าย และออกผลใหม่เป็นคุณค่าอันดีงาม
ต้นแห่งผนึกเอ๋ย จงพังทลายแป้งอันเสื่อมโทรม ด้วยส้อมเงินแห่งเทพด้วยเถิด สุดท้าย ก็ส่งมอบให้ไม่ได้ สินะ
ผู้ที่ผนึกเหล่าบีสไม่ใช่เหล่าแม่มด แต่เป็นคุกกี้ไซเลนโซ
เป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดเลย สุดท้ายแล้วสิ่งที่ทรยศผู้นั้น ก็คือเหล่าคุกกี้ที่อยู่ในดินแดนแห่งนี้
แล้วความเคียดแค้นที่ถึงขั้นใช้แป้งและวิญญาณของตนเป็นเครื่องสังเวยนั้น มันก็น่าขนลุก จนแทบไม่อยากจะจินตนาการเลยล่ะ
การที่ความเชื่อมั่นถูกทรยศ ก็เป็นเรื่องที่ทุกข์ทรมานเกินกว่าจะอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้ แต่ถ้า เรื่องทั้งหมดเป็นความจริงแล้วก็ อาจจะสามารถใช้เวทที่คุกกี้ไซเลนโซกับท่านราชาพูดเคยใช้ ในการผนึกบีสอีกครั้งได้
การพิพากษาแห่งส้อมสีเงินจากฟากฟ้า เป็นไปไม่ได้ที่คุกกี้จะบังอาจใช้พลังแห่งเทพ
มันเคยเกิดขึ้นแล้ว เพราะงั้นมันก็เป็นไปได้ ที่จะสามารถใช้เวทนี้อีกครั้งได้
ผู้ที่ล่วงล้ำเข้าสู่เขตต้องห้ามกล้าหวังในสิ่งที่ไม่ควรสินะ
ระวังนะคุกกี้เซนลิลลี่ เสียงโอดครวญของเหล่าวิญญาณ
ขยับตัวไม่ได้เลย
หายใจ ไม่
จงถูกฝังในสุสานใต้ดินพร้อมสิ่งต้องห้ามซะ
จะหยุด อยู่แค่นี้ไม่ได้ เพราะการที่ได้เห็นเรื่องราวในอดีตผ่านพลังแห่งผู้พิทักษ์ และอดีตที่ความพยาบาทเคยปกป้องเอาไว้ มันก็ทำให้ข้ามั่นใจว่า สิ่งที่เจ้าตั้งใจจะส่งมอบให้เหล่าคุกกี้ผ่านความสามัคคี ก็คือ เสรีภาพ